ตอนนี้นะคะแอริกาก็กำลังจะเดินทางไปที่ฮาลองเบย์ ฮาลองเบย์คืออะไรฮาลองเบย์แบบว่า ก็ มันเป็นเหมือนเหมือนนั่งเรือดำน้ำแล้วมันก็จะมีภูเขาอยู่เยอะๆ อยู่ที่เดียวกัน แล้วก็เขาบอกมาว่ามีคนมาเที่ยวเวียดนามปีละแปดล้านแต่สี่ล้านนะต้องมาฮาลองเบย์ แอริกาก็เคยเห็นแต่รูปวันนี้แหละเป็นวันแรกที่เราจะได้ไปที่นั่นจริงๆ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ว่ามันจะหรรษาขนาดไหน
ดูวิวข้างหลังเลย สวยมาก
พี่ภาคเคยไปฮาลองเบย์ไหม
ครั้งแรกเลยมาฮานอย เฮ้ย ใช่ปะ
มาทำอะไร
เขามา ขายเขาจะชนอยู่แล้ว
โอ้โห มีความชิด มีความชิดระดับสิบห้า เขาขึ้นมาแล้วครับทุกคน อ้าว ไปแล้ว สวัสดีค่ะ แอริกานะคะ
กูคือใคร
อ้ำอ้วนใช่ไหมคะ
เอาอ้วนเออเอาอ้วนเอาอ้วน
วันนี้เรามาที่ไหนคะ
มาที่ฮาลองเบย์เวียดนามฮานอยครับ
ฮาลองเบย์
ปรบมือสี่ปรบมือก่อน
วันนี้เราจะสอนมาโพสรูปกับฮาลองเบย์ยังไงให้ปัง เริ่มจาก
เริ่มจากหาราวดีๆหนึ่งราว
และ
นั่งลงไป ลงไป
หนึ่งสองสาม
สองสามแล้ว
ท่าที่สองเมื่อเราเจอเสาเราก็ ปัดผมไปข้างหลังค่ะ ท่าที่สามอันนี้เป็นท่าทำเป็นถ่ายรูป
ถ่ายรูป อันนี้จริงถ่ายไหม
ไม่ได้นะ
ยังอยู่หน้าจอกดล็อกอยู่เลย
ขอดูริมฝีปากในการยิ้ม ท่าที่สี่ walk by the sea ให้นึกถึงสภาพของกุ้งลวกไว้
ถ้ามันเออ ครับนี่คือท่าที่ห้าคือว่าเวลาที่เรามาเที่ยวแล้วมันร้อนมากแล้วเรามีเสื้อข้างนอก วิธีการที่ถ่ายให้ชิคๆและง่ายๆแล้วไม่ร้อนด้วยคือเปิดเสื้อออกมา
เขาเรียกว่าท่าเสื้อเปิด
คืองี้คือฮาลองเบย์เนี่ยคน
คนมาเยอะ
เขาจะคนมาเยอะแล้วจะเป็นเรือต่างๆกันเราก็เลยจะไปเช็คว่าเรือไหนคนไทยเช่นเมื่อกี้เราเจอคนไทยวิธีเช็คก็คือ มองออกไปที่เรือแล้วก็
และตะโกนว่า บัวลอย ถ้ามีคนตอบว่าเจ้าเพื่อนยา
เจ้าเพื่อนยาแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแปลว่าคนไทย
คนไทย เฮ้ยนี่ไงหินไก่หินไก่ หินไก่
ขอตัวอย่างหนึ่ง
นั่งรถมาสี่ชั่วโมงเพื่อมาดู
ไก่ชนกัน
หิน หินไก่ชนกันซึ่งมีลักษณะแบบนี้
ไก่
เพื่ออะไรคะ ขอต้อนรับสู่ช่วงแอริกะกูรู
อ่าฮะเจ๊บอกว่าอะไรนะเป็นงูสวัสด์พันรอบตัวละตายใช่ถ้าเป็นที่นิ้วอ่ะพันรอบนิ้วก็ต้องตายถูกปะ
ใช่
แต่นี้
แปลว่าถ้าอยู่บนเรือนี้แปลว่า
แต่ ถ้าอยู่บนเรือนี้ก็กลับไปรักษางูสวัสด์ด้วยนะ
ไม่ได้แล้ว
<laughs> พ้นพันตายไปก่อน แต่ถ้าระหว่างที่เป็นงูสวัสด์เนี่ยแล้วเราลดน้ำหนัก เราก็จะตาย
เป็นการเพิ่มเพิ่มแบบว่าเพิ่มเวลาการตายให้เร็วขึ้น
เพราะว่าเราผอมลงแล้วมันพันเลยแต่ถ้า
แล้วความลงแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเป็นงูสวัสด์ต้องเพิ่มน้ำหนักนั่นเอง
ถูกต้อง
จบความรู้เท่านี้สวัสดีครับ
เสริมความรู้ในวันนี้ช่วงกูรูรู้ไม่จริง อย่าเอาไปเล่าให้ใครฟัง
เด็กบอกว่าเอาที่กูดูมาสามนาทีที่ไร้สาระเหรอ
สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ยังยังไม่จบ
ที่ข้างล่างนี้เอายังไม่จบแล้วโอเค
ยังไม่จบคลิป
Oceans apart and it's heavy on my heart.
เรือนะคะไหนพายคนพายข้างหลัง กิน <laughs> กินเหมือนปลาหมึก มีความกลิ่นปลาหมึกแต่มันสวยมากเลยนะเดี๋ยวเราให้ดูข้างหน้าโอ้ยชีวิตลำบากชีวิตลำบาก อืมพี่ภาคพาย พี่ภาคพาย เดี๋ยวขอไปพายเรือก่อนเดี๋ยวกล้องตกน้ำ สำหรับใครที่ชอบแว่นตาของแอริกานะคะเป็นของ With Connection ค่ะเดี๋ยวแอริกาจะขึ้น ไอ จี Facebook ไว้ให้โอ้ย เนี่ยพี่ภาคชอบพายแล้วก็เอาน้ำขึ้นมาใส่หัวเราอ่ะ ไม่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 
ไม่พายแล้วอย่าเอาตัว ถ่วง เรือเข้าใจไหม
น้ำมันใส่หัวหมดแล้วเนี่ย เราจะไม่ช่วยพายแล้ว
โอ้ยนางเนี่ยน้ำหยดใส่หัวกูแล้ว
สวัสดีค่ะตอนนี้แอริกาพามาเดินถ้ำค่ะ ถ้ำของชาวประมงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ด้วย
อ้าว
ชื่อ อ่า Heavenly Cave
Heavenly Cave
Yeah.
ขอนำเสนอวิธีใช้สลามอย่างถูกต้อง เวลาที่เรามาถ้ำเนี่ยก็ให้พกสลามมาด้วยเพื่อที่จะมาเก็บแบงค์ ในหลุมนี้คือยังไงหรอ Never ending story
เจ๊บาย
โอ้ย มีคนจะลอบสังหารเราค่ะ
เอาวันเองครับ
เมื่อไหร่จะออกไปสักที
เอา
วันนี้แอริกะมานั่งเรือนะคะ ฮาลงฮาลอง อืม คนขับเขาใช้เท้าพาย ตอนนี้ก็นั่งมาเรื่อยๆแล้วนะคะ เราจะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แดดร้อนมาก โชคดีที่มีหมวกเวียดนาม นี่มีลมโกรก มีลมโกรกเบาๆ เขาทำ โอ้สวัสดีทุกคน
สวัสดี
วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้ว จริงๆเมื่อวานมีไปปั่นจักรยานมาด้วยใช่เปล่า แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายแล้วเราก็กลับมาเข้ามาในเมืองก็ไปช้อปปิ้งก็ไม่ได้ถ่ายอีก
ใช่แล้ว
ก็วันนี้เราก็กลับบ้านพอดีเลย เราก็เลยจะมาปิดคลิปกันตรงนี้
อือฮึใครที่อยากดูรูปภาพก็ไปดูได้ใน ไอ จี แอริกะนะครับ
ยังไม่ได้อัพเลย
ได้แล้ว
บ๊ายบาย
เดี๋ยวขึ้นเครื่องแล้ว เดี๋ยวไปก่อน
ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเรายังไงก็อย่าลืมติดตามช่องแอริกะนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้คลิปแอริกะด้วย บ๊ายบาย
บาย
넌 몰랐겠지만 Love is fiction. 이미 모든 건 다 정해져 있는 girl.
มีคนพยายามกรูข้างหลังเพราะ
อำอ้วนอยู่นี่
อ้ามอ้วนอยู่ไหน พามากินร้านชากาแฟในตำนานของเวียดนาม